เอ่อ
ลมออกปาก
ปาก
ปากอย่าง
ไม่ออก
ไม่เอา
เดียวค่ะ
จมูก
อืม
อันที่สาม อง ลมออกปากจมูกพร้อมกัน
โอ้
เอาอ๋อใช่โอ
โอ้จริงด้วยอ่ะ
ครับ
เอาแค่ปากกับจมูกนะฮะ
ค่ะ อันนี้คือ
ใช่
ถ้าแบบ
ให้
ครับ
ท่อง
ก็คือเราเราจะสวดสามคำเนี่ยฮะมันใช้คลื่นเสียง
อ
ค่ะ
ใช้การบังคับลมให้เกิดการหมุนเวียนพลังงานเสีย
ืม ครับ
แล้วก็ลมหายใจคาร์บอนไดออกไซด์ต่างๆที่ไม่ดี
อืม
ค่ะ
เนี่ยออกจากร่างกาย
ตอนไหนยังไงฮะสามคำเนี่ยฮะ
อืม ควรทำตอนไหนคะ
ก็คือปกติแล้วเนี่ย มันต้องขึ้นอยู่กับว่าเราจะเน้นอะไรเป็นหลัก
ครับ
อันนี้เนี่ย พระคาถาบทนี้เนี่ยเราเรียกว่า คุรุวัชระปัทมสิทธิหุม
ครับ
คุณประโยชน์ของมันก็คือล้างพิษโดยตรงเลย
ค่ะ
ครับ
ล้างสามอย่างนะฮะอันดับ
อืม
ฮะ
แรกคือล้างพิษทางอกุศลทางกายวาจาใจ
ค่ะ
นะครับ
อืม
อันที่สองล้างช่องทางพลังครับ ให้ให้พลังดีๆเนี่ยเข้าสู่ร่างกายเราได้ง่ายขึ้น อันที่
ค่ะ
อืม
สามปรับพลังของเราให้เข้ากับธรรมชาติ
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งมีประโยชน์มากๆเลยแล้วก็สำคัญมากสำหรับคนทิเบตเนี่ยนะครับการสวดพระคาถาบทนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องทำเนี่ยเด็กเลย
อือฮึ อื
อืมเหมือนที่เรา
นะครับ
ม
ท่องนะโมตัสสะมากันตั้งแต่เด็กอย่างนั้นไหมคะ
ใช่ครับ แต่อันนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เวลาเราสวดเนี่ยนะครับจะทำให้พลังธรรมชาติเข้าสู่ตัวเรา
อืม
ได้มากเลยนะฮะ
อื
ค่ะแล้วก็ต้องทำให้ถูกวิธีอย่างที่อาจารย์บอกด้วย
ม
ใช่
ครับ
อ่ะแล้วก็เอออาจารย์คะมีท่าในการเราจะมี
ใช่ครับ คือ
สาธิตอ่า
สวด
คือพูดง่ายๆก็คือเราเคยมาที่นี่
มีไหมฮะนอกเหนือจาก ครับ
คุยกันเรื่องของตีลัญจกรก็คือการประสานฝ่ามือ
ใช่
ครับ
หนูจำได้
นะครับ นะฮะการสวดพระคาถา คุรุวัชระปัทมสิทธิขุมเนี่ยก็คือใช้นิ้วเนี่ยข้อแรกครับข้อแรกอย่างนี้ฮะ
ข้อแรกของนิ้วนะคะคือข้อบนสุดทับกัน
ครับผม จริงๆแล้วก็คือการไหว้เนี่ยสมัยโบราณเขาไหว้กันอย่างนี้ นะครับ
อืม
อันนี้เป็นท่าตีลัญจกรท่าที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง ปรับหยินหยางในร่างกายให้สมดุล
อันนี้ถ้าสี่ร้อยกว่าแล้วครับเนี่ย
ปรับ มันมีห้าร้อยท่า คราวที่แล้วไม่ได้มาเจอ
<laughs> เอาแค่อืมอำนี่ก็งงแล้วเจอนี่โอ้โหครับ
นะครับ นะ พออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็รักแร้ไม่หนีบแล้วก็อยู่ห่างจากหน้าอกสิบเซน
อ่า อ๋อ อืม
แล้วก็หายใจเข้า
ต้องบีบมือไหมคะ
ไม่ฮะเบาๆฮะ
เบาๆนะคะ
ฮะหายใจเข้าฮะ
อืม
เนียนๆให้เป็นก้อนเดียวกันแล้วก็ยาวๆแล้วก็หายใจออกออกเสียงคำว่า อุ่ม
อื
พอลมหมดแล้วเราก็กั้นลมหายใจสักหนึ่งถึงสองวินาที
ม
ค่ะ
แล้วก็เริ่มหายใจเข้าใหม่
ครับ
คุณผู้ชมทำตามนะคะ
อืม
นะฮะ พอหายใจจนสุดแล้วกั้นไว้เราก็ออกเสียงคำที่สองครับ อา
อ่า
อืม
แล้วก็กั้นไว้หายใจเข้าอีกทีนึงครับ อง
อง
แค่สามคำแล้วก็วนอย่างนี้ครับผมสิบห้านาที
อืม สิบห้านาที
ครับสิบห้านาทีเท่านั้นเอง
เอ้แต่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนปล่อย
ท่านี้
มันจะเกิดขึ้น
นะมันเหมือนไม่ไม่มันเหมือนปลดปล่อยอะไร
ครับ
เออมันรู้สึก
ออกไปนะอาจารย์นะนะ
ใช่ครับมันปล่อย
สบาย
ใช่ไหม
พลังเสียออกไป
มันมีความสบายเล็กๆอยู่นะ
เออใช่
แต่
นี่ขนาดเราทำรอบเดียวนะ
คุณประโยชน์ของมันก็คือว่ามันทำให้สุขภาพแข็งแรง
นะ ครับ
ค่ะ
นะโรคภัยไข้เจ็บไม่มีเลย
อืม ครับ
เพราะว่าเราเอาของเสียออกทุกวัน
ทวนนะครับว่าจะทำกี่ครั้งอันนี้เราไม่ทราบนะฮะแต่ให้ทำแบบนี้ประมาณ
ครับผม
สิบห้านาที
สิบห้านาที สิบ
หายใจ
ค่ะ
ห้านาที
ลึกๆแล้วค่อยๆผ่อนนะฮะคุณผู้ชมค่อยๆผ่อนออกไปแล้วก็หยุดสักพักหนึ่งแล้วก็สามคำอย่างที่อาจารย์บอกไว้เมื่อสักครู่นี้
ครับ ครับ แต่ข้อสำคัญก็คือต้องเก็บพลัง
อืม
ต้องเก็บพลังได้ด้วยนะครับก็คือเวลาเสร็จแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องใช้การยืนนะฮะ
ครับ อืมครับ
อ๋อนั่งได้ไหมนั่งได้ไหมคะความจริงแล้ว
คือทำได้ทั้งสามแบบเลยนะครับ คือได้หมดเลยฮะสำหรับผู้ป่วยก็นอนทำ
อืมอ๋อ
สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพก็นั่งได้
นั่งก็ได้ยืนก็ได้นอนก็ได้อืม
ครับ
แต่ดีที่สุดก็คือยืนยืนก็คือจะต้อง
ค่ะ
<coughs> กางขาออกหนึ่งช่วงไหล่
อืม
นะครับแล้วก็ย่อเล็กน้อยนะฮะมือทำอย่างเงี้ยนิด
ครับ
ย่อเข่าลงตรงๆใช่ไหมคะ
เดียวครับ แค่นี้ครับผมแค่นี้พอละแล้วก็เริ่มทำเลยฮะหลับตาหายใจเข้า
อืม
อุ่ม
อืม
เอ่อ อง
โอ้
พอเสร็จแล้วก็กลับมาใหม่ฮะ
สิบห้านาที
วน
อุ่ม
ครับ
อ่าแล้วก็องใหม่เสร็จแล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยนะเขาครบสิบห้านาทีแล้วเนี่ยยืดตัวตรง
ค่ะ
โอเค
นะฮะตายังหลับอยู่นะฮะประกบมือแล้วก็หายใจเข้าทางจมูก
อ๋อครับ
เป่าทางปาก สามครั้งแล้วก็ถูฝ่ามือแรงๆสามสิบหกครั้งอย่างนี้นับหนึ่งนะฮะเข้าออกนับหนึ่ง
อ๋อ สามสิบหกครับ หนึ่งสองนี่หนึ่งนะฮะ
นะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสิบหกครั้ง
โอเค
สามสิบ
ครับ
เสร็จแล้วขวาทับซ้ายครับผู้ชาย
หกครั้ง เดี๋ยวนะคะคุณผู้ชมทันไหมคะทันไหมคะ
อ่าฮะ
ขวาทับซ้ายปิดไปที่หน้าผาก
นะ
ครับ
ผู้หญิงซ้ายทับขวา เวลาปิดเนี่ยให้จุดเล่ากงนะฮะตรงจากใจกลางฝั่งมือซ้อนกัน
ครับ
ซ้ายทับขวาอ่ะหนูเป็นผู้หญิงหนูซ้ายทับขวาหนูเอาซ้ายไว้
นะ ฮะ ครับ
ข้างในเหรอคะ
ครับผม ไม่ฮะมือซ้ายทับมือขวากับขวาทับซ้ายแล้วก็
ซ้ายทับขวา
อ๋อ
ปิดไปที่หน้าผาก
อ่ะหนูเป็นผู้หญิง
กลางหว่างคิ้วครับ
นี่มือซ้ายมาซ้ายทับ
ครับ
ครับผม
ขวา
ครับ
คือผู้ชายเนี่ยเอามือขวาออก
ฮะ
ผู้หญิงเนี่ย
มือขวาอยู่ข้างนอกผู้หญิงมือซ้ายอยู่ข้างนอก
เออ
ครับ
อ่า
ถูกครับ
เสร็จแล้วก็แปะกลางหว่างอก
แปะหน้าผาก
กลางหว่างอก
แล้วก็วางกลางอก
ครับ
ที่สะดือ
ครับ
แล้วก็ที่ไต
อยู่ตรงไหนคะ
อยู่นี่ฮะ
ไป
อ่าโอเคฮะ
นะครับ
อืม
ครับ
เสร็จแล้วก็เอามือออกเปิดปิดตาสามครั้ง อันนี้ก็คือโอเคแล้ว
อืม
นะครับง่ายๆไม่
อ่า
ค่ะ
ครับ
ยุ่งยากนะครับ
อืม
อันนี้คุณผู้ชมนะคะจดคงจดกันทันนะคะก็เป็น อันแรกนะคะที่อาจารย์มาบอก
ทำแล้วจะรู้สึกแบบเอ้ยมันได้ปลดปล่อยนะมัน
คือ
เออมัน
โล่ง
ปกติเนี่ย
โล่งเนาะมัน
ครับ
เราจะเราจะเน้นให้มาทดลองด้วยตัวเองเขาเรียกเราจะ
สบายอ่ะ ค่ะ
อืม
มีเวิร์กช็อปมาฝึกกันจริงๆเลย
ครับ ครับ
นะครับ
ค่ะเวิร์กช็อปของอาจารย์เอง
อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือเป็นของทิเบตนะ
อ่า
ค่ะ
ครับของไทยเราก็มี
ของไทยเราก็มี
อาจารย์นิดนึงก่อนครับเอ่อก่อนจะไปของไทยต้องช่วงเวลาไหนท้องว่างกินข้าวอิ่มแล้วได้อะไรอย่างนี้ได้
อ่า ไม่ฮะก็คือหนึ่งต้องไม่ ไม่เมาค้าง
ครับ อื
<laughs> นะครับ
มอืม
ต้องไม่อิ่มจัดหิวจัด
อ่า
ค่ะ
นะครับ
ครับ
เวลาที่ดีที่สุดก็คือตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า
อื
อืมตีห้าถึงเจ็ดโมง
ดีที่สุด
มครับ
เช้า
ครับ
ครับ
ตื่นนอนนะคะตื่นนอนใครยังไม่ตื่น
ฮะ ถ้าทำทุกวันสี่สิบห้าวันนะครับร่างกายก็จะเปลี่ยนแปลง เราสนามแม่เหล็กเราก็จะ
จะเห็นอะไรก่อนฮะอาจารย์
ก็คือไม่เป็นหวัดเลย
อืมครับ
ไม่เป็นหวัดเลย
ใช่
ครับ
นี่คืออาจารย์การันตีแน่นอน
การันตีแน่นอน
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อ
อ่ะโอเคของไทยบ้าง
ของไทยเราก็จะมี
ของไทย
ครับ
ของไทยเราก็จะรวบรัดเลยทั้งทั้งล้างพิษ
ครับ
ทั้งแก้ปีชง
ค่ะ
ทั้งรักษาโรค
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับด้วยพระคาถาที่ที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทย
ครับ
ใครๆก็รู้จักนั่นก็คือพระ
ครับ
พระคาถาชินบัญชร
ชินบัญชรครับ
อืมชิน
แต่เราจะสวดแค่หัวใจของชินบัญชร
ครับ
ค่ะ
ซึ่งมีแค่ชิ นะ
ชิ
ปัน
นะ
ชะ ระ มัง รักขะ ตุ สัพ พะทา
อืม
แค่สิบสองคำ
สิบสองคำ
นะครับ ซึ่ง
ครับ
ยาวมากยาวมากนะคะอาจารย์หนู
ไม่ยาก
คือ
ขออีกรอบดีกว่า
คือคือผมเนี่ยก็ท่องอยู่นะแต่พออาจารย์ข้ามเป็นคำๆเข้ามาอันนี้จับตามไม่ทันเลยนะ
ครับ
ไม่ทันละขออีกรอบ
ครับ
ก็คือ
ดีกว่าให้คุณผู้ชมจดนะคะ
ก็คือชิ
ครับ
ชอช้างสระอิชิเนี่ยนะนอนหนูสระอะ
ค่ะ
ครับ
ปัน
อืม
ชะ
ครับ
ระ
ค่ะ
มัง
อ่ะขึ้นหน้าจอนะคะ
ครับอื
รัก
ม
ขะตุ สัพพะทา
อ่า
สิบสองคำนะคะ
คือ
ครับ
อยู่บนหน้าจอ
หัวใจของชินบัญชรเลย
ครับ
นะคะ
นะครับ
ฮะ
หัวใจนะคะ
หัวใจของชินบัญชรเลยนะครับ
ครับ
ค่ะก็เดี๋ยว ในการสาธิตเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาสาธิตกันนะคะตอนนี้
ฮะ
ครับ
มีสายสดมาค่ะอาจารย์
ครับเชิญครับ
นะคะสวัสดีค่ะ
โอเคนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
คุณ คุณอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
ครับ
คุณสุภาพันธ์ค่ะ
สุภาพันธ์อ่าสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็อาจารย์มีของมาฝากด้วยสำหรับสายแรกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่
เกลือล้างพิษ
เกลือล้างพิษนะคะอ่ะ
ครับ
ครับผม
ครับ
เป็นแฟนรายการด้วยคุณสุภาพันธ์นะเคยโทรเข้ามาแล้วจำได้นะคะวันนี้มีอะไร
ค่ะ เป็นแฟนประจำค่ะ
ครับ
เออมีอะไรปรึกษาอาจารย์คะ
ก็คืออยู่ปีชงนะคะ
ปีชง
ทาน
ก็
ค่ะ
โทษนะฮะคุณอ่าเดี๋ยวต่อเอาเป็นว่าคุณสุคุณสุภาพันธ์ปีอะไรอะครับปีเกิด
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อเลย ปีจอหรือเปล่า
อ๋อปีจอนะคะ
ปีจอเป็นปีชง
อ๋อปีจอ
นั่นแหละ
ค่ะ
อื
<laughs> หนัก
ม
ก็เดี๋ยวเรื่องนี้อาจาร
เลย
หนัก
ครับ
ย์จะพูดในเบรกถัดไป
เลย ครับ
ใช่ครับ
ยังไงคุณสุภาพันธ์ติดตามช่วงหน้านะครับ
นะคะ ค่ะเดี๋ยวฝากคำถามไว้น
ค่ะค่ะ
โอเคฮะอย่า
ะ
ครับ
ลืมกระดาษปากกานะฮะ
สวัสดีนะคะจะต้องให้ถือสายไว้อย่างนี้หรือเปล่าคะ
ไม่ต้อง
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าดูทางโทรทัศน์นะคะ
ไม่ต้องครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะรับเกลือไปด้วยสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายก่อนนะบ๊ายบายเจอกันเบรกหน้า
<laughs> นะคะโทรมาบ่อยมากนะคะคุณสุภาพันธ์แฟนรายการของเราต้องขอบคุณจริงๆนะคะแล้วก็เลยได้รับเกลือของอาจารย์ไป
อ่า ครับ
ครับ
ด้วยในวันนี้นะคะก็เกิดปีจอปีชงนะคะใครที่เกิดปีชงนะคะช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาต่อกันในเรื่องของการสวดมนต์ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ใช่ครับ
ที่แก้ปีชงได้เราก็เมื่อกี้เรา
ล้างพิษได้
เรา
อืม
รักษาโรคได้
เป็นการ เอ่อของไทย
ครับ
ครับ
นะคะก็ยังไม่จบนะคะเดี๋ยวเรากลับมาต่อกันในเบรกหน้าค่ะ
ครับ